ความสุขมันไม่จำเป็นต้องใหญ่ ในแต่ละวันถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ ทำอาหาร หรือแค่ดูแลบ้านเล็กๆของเรา มันก็สามารถกลายเป็นความสุขเล็กๆได้เสมอ จริงๆแล้วความสุขมันไม่จำเป็นต้องใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีเสียงปรบมือที่ดังๆ หรือคำชมจากใคร บางครั้งแค่ได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบ ได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก
แบบกินอาหารอย่างเงี้ยดีเนาะ
หรือสัตว์เลี้ยงตัวโปรด
เราได้แบบ
มันก็เพียงพอให้ใจเราสบายขึ้นได้ทั้งวันชีวิตมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างก็ได้
นี่อร่อยไหม อร่อย นะ ป้าต้อยก็อร่อยกันใหญ่เลย
บางวันอาจจะมีเรื่องเหนื่อย มีเรื่องกวนใจ แต่แค่ได้หยุดพัก
ป้าแป๋ว
หายใจลึกๆ และมองสิ่งรอบตัว เราจะเห็นเลยว่ายังมีหลายเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้ง่ายๆ ความสุขมันอยู่แค่ตรงนั้นเอง อยู่ในจานอาหารที่เราทำเอง อยู่กับต้นไม้ที่เราเฝ้ามองดูมันเติบโต อยู่กับเสียงหัวเราะหรือแม้แต่ความเงียบที่เราได้อยู่กับตัวเอง
ต้อยบ๊ายบายดิ
ไม่ต้องรอให้ถึงวันพิเศษ ไม่ต้องรอให้ชีวิตพร้อม